เดี๋ยวเรามาที่หน้าร้านขายของที่ระลึกของทางพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์กันนะครับเราจะไปรีวิวของเล่นของเขาเออใส่หน้ากากก่อนเข้าทุกครั้งเ,เริ่มจากตรงนี้ก่อนเลยอ๋อเป็นชุดคิด Maker นะเมคเกอร์คิดเนี่ย มีหนังสือหนังสือวิทยาศาสตร์นะสามารถเอาไปฝึกทำได้นะสามารถเอาไปฝึกทำได้นะตรงนี้เนาะมีกล้องของผูตัวนี้ก็จะมีกลุ่หนึ่งที่มันเป็นตัวต่อต่างๆชุดนี้ถ้าทางจะใบตั้งอ๋อเป็นอะไรสักอย่างนี่แหละ่ะ เมตาลับมาตาตาแล็บลก,กัรเซตตองเด็กสี่ขวบอันนี้ก็จะเป็นพวกตัวตุ๊กตุนตุกต๊กตาต่างๆสำหรับเด็กเล็กมีดนลาร์เสาที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้อันนี้ถุงละสามร้อยนะครับอันนี้ก็จะเป็นพวกอุปกรณ์ทดสอบเป็นชุดคิดนะอุปกรณ์ ของเล่นวิทยาศาสตร์กระป๋องสองหน้าก็สุราล้อยี่สิบบาทตุท๊กตากริ่งม้วนจักรจั่นกกเสียงใสนี่นี่มาดูซิอ,อันนี้เป็นของเล่นโซลาร์เซลล์เนี่ย เป็นหุ่นยนต์เป็นชุดที่เอาไปต่อมั้งนีชุดละ995บาทนะเป็นเครื่องบินโซลาเซลล์เนี่ยนะครับอันนี้ทนะเท่าไหร่เนี่ยชุดวิทยาศาสตร์เกรนล็อกเก็ต นี่ของเด็กอายุ8ดขวบขึ้นไปเป็นชุดตัวต่อนะอดูที่นี่ชุดโซลาร์ซิสเต็มนี่ ห้าราสิบโอ้โหนในชุดดวงดาวนี่มีกล้องจุลทรรศด้วยโอ้โ oh. หของเยอะแยะเลยนะมีผู้ขอจำลองมีกล้องส่องทางไกลกล้องส่องทางไกลราคาเท่าไหร่เนี่ยของเด็ก8ขวบ1,495บาทนะกล้องจุลทรรศล่ะ ต้องอูก็พันสก้าสิบาบาทอืมอ๋อันนี้เป็นติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊ก,กเป็นอเออนี่เป็นชุดเล็กๆน้อยๆน,นะสำหรับอของเล่นเยอะมากนะแต่เป็นของเล่นที่สร้างความรู้เป็นของเล่นวิทยาศาสตร์ก็ราคาราคาก็เอาเรื่องพอสมควรแต่ก็ได้เป็นลิขสิทธิ์แท้นะร้านค้าก็กว้างขวางนะครับ อันนี้เป็นเกมจังโก้ปะจังโก้ที่เราเคยเล่นไหมที่แพ้แล้วก็แต่เขาเรียกเาเรียกว่ายูโ <You know, S 1> น่แซกนะไอ้จังจังก้าปะเท่ากเป็นไม้เนาะที่เราดึงดึงจังก้าเกมจังก้าแล้วก็อันนี้เนี่ยที่เราใส่ฐานแล้วก็ใช้ลวดนะรออย่าให้ถูกถ้าถูกแล้วก็จะมีเสียงหรือไม่ก็มีแสงขึ้น,นชุดนี้ก็250บาท มีปืนนะปืนยิงหนังสติก200บาทนี่มีกางหันลมเป็นของเล่นที่เป็น DIY เลยนะสร้างความรู้อันนี้ก็เป็นร่างกายของมนุษย์น w i เป็นทวิสเตอร์นะทวิสเตอร์ก็2อ0าบาทถ้าเป็นความรู้ไม่แพงครับถ้าเป็นความรู้ถือว่าไม่แพงอันนี้เป็นตัวฉายสไลด์กลางคืนอันนี้ก็180บาท S <S เออหนูเคยมีแล้วต,ต้องนานแอืมต้องนานแล้วนี่เดินเสาเรื่องแสงตัวละ60ดบาทนะตัวละ6หบานะเเทเกมเสียบเสียบเสียบมิดับอันนี้ตัวๆๆตัวต่อพลังงานแสงอาทิตย์เป็นโซล่าโซลาคิดนะโอ้เป็นของเล่นที่เสริมความรู้ทั้งนั้นมีเยอะคนนี้อีกนะ นี่ตัวต่อเป็นแบบโมเดลโอ้อันนี้เดี๋ยอยากได้มากเลยชอบชอบต่อเลยชอบต่อพวกเลโก้พวกตัวต่อต่างๆนะชอบเลยเอยอนี่โซลารคิดะดูแล้วดูแล้วอันนี้ดูแล้วอเห็นอันนี้ชุ่วละสี่ร้อบาท450บาทอ่าก็จะมีบอกเลยว่าจำนวนชิ้นเท่าไหร่นี่ในเวลาต่อมาเป็นเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นโอเปร่าเฮาส์นะ เป็น 3D Puzzle นะ220อ่บาทนะเนี่ยทั้งนั้นเลยเนี่ยอบาทนะครับนะมีกังหันลมนะอ๋อของเล่นดีๆทั้งนั้นเพื่อการศึกษาอันนี้ก็เป็นชุด DIY ทางนั้นเลยนะครับนี่อันนี้เป็นตัวหุ่นยนต์ทาร์นโฟมเมอร์นะครับนี่เป็น A B C D E เป็นตัวเลขแล้วเป็นตัวเลขเนาะศูนย์ถึงเก้าประกอบแยกตางหาเป็นรถแล้วก็มาประกอบเป็นหุ่นยนต์ได้อีกออันนี้ชิ้นเท่าไหร่น่ะอันนี้ชิ้นละกี่บาทเอ้ยได้ข้ท่าหน,นูชอบไม้ใช่หรอย่างเงี้ยบอกแม่ซื้อเลย ฮะอันนี้เป็นของตกแต่งนะครับนี่เป็นสมุดโจทย์ต่งตางๆมีเสื้อ,อม,มีแก้วมีล่มเป็นของอ่าที่ระลึกนะครับแก้วราคา200บาท150บาท180บาทหมวกเสื้อนีอ่น่ารักน่ารักเรโน่เรโน่ L ino, L ino. ชิ้นละ100บาทอืบาท ตุ๊กตาน่ารักน่ารักใครชอบคิดแนวนี้นะครับลวยทุกที่ครับจนกว่าเขาจะไล่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับช่องปันคุณทีวีด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการ,รทำกิจต่อไปด้วยกันนะครับขอบคุณครับ